โอ้ย ล่วง มาแล้วเพื่อนๆลูกอยากกินต้มเล้งนะ เดี๋ยวเราไปทำเล้งกันครับเล้งก็คือ มันก็มันต้มยำมาแล้วมันเพื่อนๆกินนั่นแหละต้มไก่นี่แล้วก็ อ่ากระดูกอ่อนเพื่อนๆมีกระดูกอ่อนแล้วก็ ผักชีเนี่ย ผักชีมะนาวผักชีชีใบเลื้อยเดี๋ยวชีนี่เดี๋ยวเราเอารากมันเดี๋ยวเราเอารากมัน แล้วก็มีมะนาวแล้วก็มีพริกพริกไอ้ ไม่เล็กๆอ่ะ อืมนี่พริกแบบนี้ อืม แล้วก็มีหอมใหญ่ หอบก็คือไอ้นี่โลหนึ่ง ร้อยห้าสิบบาท ก็ประมาณสองร้อยบาทเพื่อนๆหอบ สำหรับมือ มือวันนี้ เช้ากับเย็น <laughs> โอเคเดี๋ยวร่วง ล้างในการหั่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปปรุงให้เพื่อนๆเลย วันนี้ร่วงหวาง ร้อยลาวไปเลยเลยครับผม อันดับแรกครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปหั่นหอมหัวใหญ่เตรียมไว้ นี่ ร่วงจะหั่นเป็นซี่เป็นซี่คู่นะครับนี่นี่เป็นซี่คู่แบบนี้ครับเพื่อนๆ เพราะว่า ไอ้หอมหัวใหญ่อ่ะ มันจะทำให้ว่านนะครับเพื่อนๆเวลาเราใส่ถึงนะ จะทำให้น้ำมันว่านนะครับ เนี่ย ร่วงก็จะหั่นแบบนี้ อ่าแต่กับผ้าพันนี้นะครับเพื่อนๆ เราทำไรเราเตรียมวัตถุดิบก่อน ใจเย็นๆวันนี้ร่วงจะใช้หม้อหม้อดันแรงสูงเหมือนกัน หม้อดันแรงสูงซื้อมานานแล้ว เอาไว้เวลาเราต้มดู ดูหมูดูไก่ต้มไม่ อ่าตีนคากิอืมอยากพูดว่าตีนไม่เพราะคากิ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยร่วงก็จะหั่น หั่นไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผักชีผักชีเราก็ ตัดเอารากมันก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะตัดเอาแต่รากมันอ่า เดี๋ยวก็ผักชีเลื้อยเดี๋ยวร่วงก็จะหั่นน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 ั่น เดี๋ยวไปเล่ตอนเซ็ตถ้าไม่นานคลิปมันจะยาวเกินครับเพื่อนๆไปเลยกันเลยครับผม นั่งลองหั่นผักชีครับเพื่อนๆนี่แยกไว้แยกไว้แยกไว้แล้วก็หอมแยกไว้ นี่รากผักชี รากผักชีเราต้องมาตบกับเพื่อนๆตบให้มันแบนๆนั่งนิดนึง อืมหอมรากผักชีเดี๋ยวเรามาทิ่มพริกเอาไว้ครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราต้องแยกแยกเพราะว่าลูกมันไม่กินเผ็ดเรากินเผ็ดอืม เราก็ต้องต้องทำแยกไว้เพื่อน อ่ะ ประมาณนี้เลยครับแล้วก็ โคกโคกโคกหรือทิ่มพอพอแตก เอาก็พอเตะพอไม่ต้องเยอะ เมื่อเราใส่น้ำนะเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วล่วงต้มไปลองแต่เหล็กนู้นแล้วพอน้ำเดือดปั๊บครับเพื่อนๆล่วงก็จะใส่หอมที่เราหั่นเอาไว้นะครับ เพื่อนๆนี่ที่เราหั่นไว้แบบนี้นะครับหอมนี่เพื่อนๆมันจะทำให้รสชาติหวาน ลงใส่ไปเลยใส่หอม พอใส่หอมลงไปแล้วครับเพื่อนๆรากผักชี รากผักชีก็เหมือนกันนะเพื่อนๆรากผักชีก็ทำให้น้ำน้ำซุปของเราอ่ะมันก็จะหวานเดี๋ยวก็หอม นี่ ลงใส่รากผักชีไปนะครับ พอว่าใส่รากผักชีไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆขาดไม่ได้คือเกลือ ลงใส่เกลือสักช้อนนะครับเพื่อนๆครึ่งช้อนมาช้อนเนี่ยช้อนเล็กๆอย่างเนี้ยใส่ลงไป อ่ะอีกนิดนึง แล้วก็ตามด้วย รสดี รสดีนี่ใส่ไปเยอะๆเพื่อนๆร่วงจะปรุงก่อนนะครับเวลาทำกับข้าวเลยร่วงจะปรุงไปให้เรียบร้อยเดี๋ยวเวลาเราปิดว่าอ่าหม้อดันเหล่งชุ่ง มันจะเปิดแหล่เหมือนกับที่เราต้มตัวไปมันก็ไม่ได้เพื่อนๆเพราะว่าเราจะให้กระดูกมัน มันมันหนิ่มมันหนิ่มไวๆครับผม แล้วก็ใส่ ผงชูรสอืมนี่เราปรุงไปให้สักนั่นก่อนครับผงชูรสจะล่วงใส่สักขึงนึง อ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องรอเลยมาเพื่อนๆเราก็ใส่หมูลงไปเลยครับ กระดูก กระดูกอ่อนครับเพื่อนๆนี่ใส่ไปเลย ลงก็จะย้อนลงไปนะ เคี่ยวให้มันกระดูกกับเนื้อลึกออกกับเพื่อนๆ อ่า โอเค ใส่ลงไปเสร็จแล้ว ฝ้าปิดแรงดันสูงเพื่อนๆนับหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่นี่ใช้เวลานิดนึงครับเพื่อนๆใส่แบบนี้เลยพอเราบิดเข้าเคี้ยวแล้วเราไปเปิดแรงมั่วๆไม่ได้ครับเพื่อนๆมันระเบิดใส่ครับหม้อแรงดันสูงนี่มันระเบิดนะครับเพื่อนๆเราใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็บิดได้ดังเกล็กนี่ใส่ตรงล็อกเห็นไหมมีเสียงนั้นเพื่อนๆบิดได้ดังเกล็กแล้วก็ล็อกเวลาเราเปิดออกเราต้องระบายความร้อนเนี่ยมันออกไปหมดนะต่อยเปิดได้ ไม่นั้นอันตรายนะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวลองปิดดังกล็อก แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า เฮ้มาเพื่อนๆครับ สุกแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดเล่นะครับ ว่ามันนี่เปื่อยไหมเพื่อนๆเดี๋ยวล่วงเปิดไอ้นี่ให้อากาศมันออกแล้วถ้าเพื่อนๆใช้หม้อแรงดันอย่าลืมตรงหัดไอ้นี่ออกก่อนนะครับเพื่อนๆให้อากาศมันออกแล้วเราก็จะเปิดได้ให้มันดังเกล็กนะครับ อย่าไปเปิดด้วยพลาการนะครับเพื่อนๆมันบึบขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเลยครับหนึ่งสองสามพลึบ แน่น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ว้าวเลยครับผมเนี่ยครับข้อดีของหม้อ แรงดันนะครับเพื่อนๆมันจะนิ่มแล้วก็กระดูกกับเนื้อมันจะแยกออกเลยครับเพื่อนๆนี่เราใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวล้วนจะแยกปรุงนะครับตักใส่ถ้วยชิมเลยเพื่อนๆร่อยไหม ฮะหยบๆเลยเพื่อนๆเดี๋ยวชิมกันเลยครับ ใครยังไม่กินข้าวมากินข้าวบ้านล่วงกันกับผม เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยครับเพื่อนๆล้วนจะบีบมะนาวนะครับ ใส่ไปสักหน่อยก่อนนะครับในถ้วยนะครับเพื่อนๆ สักฟ้านึงครับ นะครับพริกครับเพื่อนๆใส่โรยลงไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใส่ในหม้อมันไม่ได้ครับดูลูกกินมันก็จะเผ็ดแล้วเดี๋ยวลวกเอาใส่ถ้วยชิมเลยครับ แล้วก็โรยด้วยผักชีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราคว้านตังนะครับเพื่อนๆ อ้าวเพื่อนๆเลยครับน่ากินไหมครับ ถ้ามาล่วง ปรุงอะไรย่างเล็กมือเดียวลวกปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ เรายีใส่เนื้อ ปรุงแล้วก็ชิมรสชาติเสร็จเรียบร้อยเราก็เนื้อใส่นะครับเดี๋ยวเราไปชิมนะครับเฮ้ยเพื่อนๆครับมาชิมกับลุงด้วยกันนะครับไอ้ยะ เมนูนี้ลงว่าข้าวมันหม้อแล้วเพื่อนๆ ลองชิมเลยนะ อือ
มาขอยืมช้อนหน่อย
ได้แรงออก
ได้เลย
ฝนตกตกอากาศครึมครึมเพื่อนๆสดน้ำบีบมะนาวใส่ สดน้ำได้แรงออก แต่ล่วงต้มนี่เนื้อเนื้อปิออกเลยครับเพื่อนๆอืมมาชิมกันแล้วครับผม ต้มเล้งกระดูกอ่อน มา อืม มา อืม อืมมันสดชื่นสดน้ำร้อนๆนี่ อืม สำหรับต้มเล้งกระดูกอ่อนครับเพื่อนๆลองไปทำกินกันเลยครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆ ไม่ถนัดข้าวไปเลยคลิปล่วงแล้วก็ลองทำกินกันเลยเมนูนี้ล่วงแนะนำเลย ฝนตกน้อยๆเพื่อนๆอากาศครึมๆสดน้ำร้อนๆไม่ต้องบอกใครเลย สำหรับเมนูเล้งกระดูกอ่อน ลองทำกินกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้หวัดดีครับผมบ๊ายบาย